ในยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ย มีความเชื่อว่าการทำสมาธิด้วยการมาทำเจริญวิปัสสนาด้วยการกำหนดหายใจเข้า พุทหรือหายใจออกโทหรือหายใจเข้าสัมมาอาดูสัมมาหังหรือยุบหนอพองหนอ ทั้งหมด จะ ต้องมีเวลาต้องมีความสงบพอสมควร การกระบวนการกล่าวจิตที่เร็วที่สุดคือการสวดมนต์ สวดมนต์เป็นอาชีพของชาวพุทธส่วนหนึ่งที่เราคนรองเป็นผู้ที่สวดมนต์เป็นอาชีพเนี่ยเราจะสวดมนต์ให้พระเจ้านำผู้มีบุญมาช่วยสร้างศาสนาของพระองค์ก็จะมาเน้นบทสวดมนต์คาถาแก้วสารพัดนึก ก็คือบทกล่าวถึงพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ไปแล้ว28พระองค์เป็นชื่อของพระเจ้าทั้งหมดนั้นก็เลยสวดพุทธคุณธรรมคุณนโมเมนำสวดแผ่เมตตาให้กับ ตัวเองให้กับพ่อแม่ให้กับคนช่วยสร้างวัดให้ถวายพระกุศลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็ให้บุญกุศลทั้ง77จังหวัดของเราทุกวันนี้ ขอความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ ท่าน ผู้มีบุญทุกท่าน นั้น บางท่าน ไม่เคยมาสวดมนต์นะ แล้วก็จึงอยากให้ท่าน ผู้เป็นบุญนะได้เป็นต้นแบบให้นะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาสู่อาคารนะ ให้ท่านทำจิต สำรวมอิริยาบถ ประนมมือนะ เดินเข้ามาแต่ขณะที่ประนมมืออยากให้ทำเป็นบุญการสำรวมเป็นบุญ การประนมมือเป็นวัฒนธรรมไทย และก็ขณะที่เราประนมมือให้เราภาวนาว่า พุทโธ ให้คนเห็นเรามีความสุข หรือให้ท่านภาวนาว่า สัมมาระหัง ให้คนเห็นเรามีความสุข หรือ ให้เปล่งวาจาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ขอการกล่าวถึงพระไตร ในครั้งนี้ให้คนที่เห็นเรามีความสุขคนที่รักเรามีความสุข และคนที่ บ้านของเรามีความสุข นั้นถ้าเราประนมมือด้วยการ ถ้าท่าน หรือแม้แต่ขณะเดินมามีคน เช่นพุทโธให้คนใกล้เราเดินมีความสุข และคนที่มีเสียงจาม เสียงไอขอโรคภัยที่มีนั้นให้พุทธเจ้าดูแลรักษาให้หายไปด้วยบุญ ให้ท่านทำอย่างนี้นะ แล้วมันจะเย็นนะถ้าท่านทำเป็นประจำมาที่วัดเนี่ย พอเรา แผ่เมตตาประจำนะ จิตมันจะเย็น พอจะเย็นเห็นคนจิตมีความสุขจิตเย็นพอเห็นคน ที่ไม่ถูกต้อง คนใกล้ตัวที่ไม่เข้าใจ เราก็จะ ระงับอารมณ์ได้นะเพราะคนที่ทำไม่ถูกเราน่าสงสารนะ นั่นให้ท่านจึงพยายาม กล่าวจิตนะให้เป็นอุปนิสัยเมื่อมาอยู่ที่วัด เราเริ่มต้นปฏิบัติ <coughs> ได้ พื้นฐาน เราก็เอาไปบูรณาการที่บ้าน พอตื่นมาตอนเช้าเนี่ย พุทโธให้สามีมีความสุขถ้าใครมีครอบครัว พุทโธให้ภรรยามีความสุข พุทโธให้ลูกมีความสุข พุทโธให้คนเดินหน้าบ้านเรามีความสุข แล้วก็พุทโธคนที่ไม่ดีจะได้เข้ามาที่บ้านเราได้ อ้าว เวลาไม่เคยรอใคร
ประนมมือเตรียมกราบ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจสมาทานศีล สมาทานศีลในการ มาถือในสัญชิกธุดงค์ต้อง อธิษฐานจิตให้เกิดบารมีแก่ตัวเอง นิมนต์พระสงฆ์ให้ศีลโยมและก็อธิษฐานให้โยมที่ได้มาช่วยกันสืบพุทธศาสนาด้วยการทำตามคำสอนขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้โยมพบแต่ความสุขความเจริญขอองค์พระสัมมาเป็นผู้ดูแลรักษาโยมเจริญรุ่งเรืองตลอดไปให้ท่านอธิษฐานจิตให้โยมด้วย นิมนต์ให้ศีลโยมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุขทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณมันธนาวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิ อัฏฐสิกขา ปทานิ สัมมาทิยามิ ทุติยัมปิ อิมานิ อัฏฐสิกขา ปทานิ สัมมาทิยามิ ตติยัมปิ อิมานิ อัฏฐสิกขา ปทานิ สัมมาทิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโส ทะเย
ประนมมือเตรียมกราบ กราบ กราบ กราบ
ขอนอบน้อม ต่อองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความเจริญ กับท่านสาธุชน มีท่านข้าราชการ มีท่านนักธุรกิจ นิสิตนักศึกษาบาสกบาสิกา ผู้ที่ มีศรัทธาต่อ คำสอนขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านผู้มีบุญ โดยเฉพาะในการที่ท่านทั้งหลาย ได้เดินทางกันมาเพื่อจะ ปฏิบัติบูชาด้วยการมาสาธยายมนต์ โดยเฉพาะในการ ถืออริยธรรมธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่า เนสัญชิกธุดงค์ แล้วก็ ด้วยการสวดมนต์ ข้ามวันข้ามคืน แต่ว่าท่านทั้งหลาย การสวดมนต์นั้น เป็นกระบวนการหนึ่งของการปฏิบัติ และก็เป็นวิธีการ ทำสมาธิที่ง่ายสำหรับในยุคปัจจุบัน แต่การสวดมนต์นั้น อยากให้ท่านทั้งหลาย เวลาเราสวดมนต์นั้นต้องสวดอย่างมีความสุข แล้วก็ สวดให้เข้าใจ และที่สำคัญที่ การสวดมนต์ของวัดคลองตะลอง อามาได้เอาจำลองคำสอนขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นกรอบ ว่าสวดมนต์เป็น กับสวดมนต์ได้ นั่นสวดมนต์เป็น ถ้าสวดมนต์ได้ได้สวดมนต์กลับไปไม่เปลี่ยนนิสัยกลับไปเหมือนเดิมเรียกว่า ได้สวดมนต์ แต่การสวดมนต์ เพื่อ ถวายเป็นพุทธบูชาเป็นการปฏิบัติบูชานั้นเรียกสวดมนต์เป็น จิตใจเย็นเป็นปัญญาเห็นปัญหาเป็นปัญญาเห็นปัญหาเป็นบารมี นั่นการสวดมนต์ ที่จะว่าสวดมนต์เป็นนั้น อามาได้จำลองคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้14ข้อ ถ้าท่านสวดมนต์แล้วยังปฏิบัติไม่ได้ เพราะมีความเชื่อว่า คนไทยเราส่วนใหญ่ ชอบสิ่งสองสิ่งคือหนึ่ง ชอบความศักดิ์สิทธิ์ สอง ต้องการมีฤทธิ์ ฉะนั้นถ้าใครต้องการสวดมนต์ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ ต้องเลิก7ประการ ถ้าใครต้องการความศักดิ์สิทธิ์ต้องเลิก7ประการ 1. เลิกอบายมุข อบายมุขเป็นทางแห่งความเสื่อม ขี้เกียจทำงาน ดื่มน้ำเมาเล่นการพนันเที่ยวกลางคืนดูการเล่น พวกนี้แม้แต่ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวย <laughs> เรียกว่าอบายมุขประการที่หนึ่ง ต้องเลิกได้คนสวดมนต์ สอง ต้องเลิกทะเลาะกับคน การทะเลาะกับคนเป็นบาป ทะเลาะกับใครก็ไม่เป็นบุญให้ท่านจำไว้อยากให้ท่าน ผู้มีบุญช่วยสืบศาสนาเพื่อเอาคำสอนขององค์พระศาสดา มาให้ลูกหลานเราเข้าใจ ว่าการทะเลาะกันเป็นบาป ถ้าใครทำไม่เป็นมงคลไม่เป็นบุญ นั้นการสวดมนต์ให้เกิดฤทธิ์นั้นเกิดความศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องเลิกทะเลาะกับคน ประการที่สาม ต้องเลิก พยาบาท อาฆาตไว้ในใจ ที่เราแผ่เมตตาประจำความพยาบาท เป็นภัย แล้วก็เป็นโรคร้ายที่อยู่ในใจเราฉะนั้นเราต้องอย่าสวดมนต์แล้วต้องไม่พยาบาท ต้องอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ประการที่สี่ คนที่สวดมนต์ให้เกิด ความศักดิ์สิทธิ์นั้น ต้องเลิกนินทา นินทาเป็นบาปให้ท่านจำไว้ แล้วก็บอกลูกหลานเราว่าการนินทาไม่เป็นบุญพุทธองค์สอนเราไว้ชาวพุทธเราไว้ว่าการนินทาเป็นบาปการนินทาว่าร้ายเป็นบาป ประการที่ห้า สวดมนต์ให้เกิด ความศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องเลิกโกรธ นั้นใครโกรธโกรธสามีก็เป็นบาปโกรธภริยาก็เป็นบาปโกรธใครไม่ดีทั้งหมดความโกรธ เป็นบาปนั้นสอนลูกหลานเราอย่าโกรธเป็น การโกรธไม่เป็นเป็นบุญความโกรธเมื่อไหร่เป็นบาปเมื่อนั้น นั้นถ้าใครต้องการความ ศักดิ์สิทธิ์ต้องโกรธคนไม่เป็น สวดมนต์ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ประการที่6ต้องเลิกน้อยใจ น้อยใจพ่อแม่น้อยใจครูบาอาจารย์ น้อยใจลูกหลานน้อยใจคนร่วมงาน การน้อยใจไม่เป็นบุญ สวดมนต์ให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ประการที่7ต้องเลิกเพ่งโทษคนอื่น เพ่งคนนั้นไม่ดี เพ่งคนนี้ไม่ถูก พยายามแก้ไขตัวเองกรรมพันธุเรามีกรรมเวรที่ผูกพันกันไว้ มีหน้าที่อย่างไรเราต้องเกื้อกูลกัน ถ้า เราไปเห็นคนอื่นไม่ดีแล้วเพ่งโทษไปเพราะบุญกรรมที่ก็ทำได้แค่นั้นนั้นพยายาม